สวัสดีครับ เป็นยังไงบ้างครับผมเที่ยงเที่ยงนี้ท่านเจ้าของโครงการทำอะไรอยู่ มีเวลาไปทานอาหารกลางวัน แบบสบายๆไหมหรือวิตกกังวลเกี่ยวกับหน้างานเกี่ยวกับลูกค้าเกี่ยวกับบริหารเงินทุนอะไรอยู่หรือเปล่า ลองทบทวนพิจารณาตัวเองดูนะ ว่าเรา มา ถูกทางหรือผิดทางหรือว่าเรากำลังคิดอะไรมากมายอยู่จนเกินไป ทักทายยามเที่ยงเที่ยงที่ไม่ได้บอกกล่าวล่วงหน้าท่านใดเข้ามาก็ถือว่าได้พูดคุยโชคดีเจอกันนะครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่ Enjoy Home เฟสแปดหลังที่เจ็ดหลังสุด ซอยสุดท้ายของเฟสนี้แล้วกันเรากำลังจะปิดโปรเจกต์เร็วๆนี้ขอบคุณลูกค้าที่น่ารักมากๆให้การตอบรับอย่างดีเสมอมา แต่ที่เราเจอในส่วนของลูกค้าก็คือลูกค้าศักยภาพอาจจะ รอระยะเวลานิดนึง ต้องเตรียมตัววางแผนอีกหน่อยนึง ซึ่งไม่ได้เข้ามาแล้วจะสามารถที่จะไปต่อได้เลยทันที นะครับประมาณนั้น ทำไมหน้างานฉัน ยังไม่คืบหน้า ใครที่มีอารมณ์นี้ ในส่วนของหน้างานของตัวเอง มีบ้างไหมครับหรือว่าไม่รู้ว่าไม่รู้ว่ามันคืบหน้าหรือไม่คืบหน้า <laughs> ก็ไปทุกทุกวันก็เข้าใจว่ามันดี ใครที่ไม่รู้บ้าง เขาถึงให้เรา มีตารางไงมีตารางมีกำหนดการ ว่างานไหน เรียงลำดับยังไงระยะเวลาเท่าไรใช้คนบริหารจัดการแบบไหนเขาถึงมีไงโอเคติ๊กวันนี้ผ่านโอเควันนี้ผ่านอ้าวหนึ่งอาทิตย์ผ่านไปจะต้องได้งานอะไรบ้าง เขาถึงเขาถึงมีตัวชี้วัดต่างๆไง ทำไมหน้างานฉันไม่คืบหน้า ข้อหนึ่ง เพราะเจ้าของโครงการมือใหม่ส่วนใหญ่ยังไม่ชัดเจน ยังไม่ชัดเจนเกี่ยวกับระยะเวลา ไม่ชัดเจนเกี่ยวกับหน้างานเกี่ยวกับบริหารงาน ไม่ชัดเจนเกี่ยวกับเป้าหมาย ยอมรับมาซะดีๆว่าใครที่ทำสัญญาจ้างใครที่จ้างช่างจ้างผู้รับเหมาแต่ไม่ได้ทำสัญญา ยอมรับมาซะดีๆหมายถึงแรกๆนะในการเริ่มงานด้วยกันหลังแรกเฟสแรก อ่าสามหลังห้าหลังแรกๆแต่ถ้าท่านใดเดินทางมาห้าเฟสสิบเฟสแล้วอันนั้นไม่ว่ากัน เพราะสัญญาจ้างทำของหรือจ้างสร้างบ้านเป็นสัญญาต่างตอบแทนที่ไม่มีแบบอยู่แล้วใช่ไหมโอเคไหมเข้าใจตรงกันนะ ตรงนี้แต่สำหรับมือใหม่ ทุนน้อยเริ่มหลังแรกเริ่มเฟสแรกยอมรับมาซะดีๆว่าใคร ที่ไม่ได้ทำสัญญาจ้างสร้างบ้าน กับช่างกับผู้รับเหมา แล้วก็ให้เขาทำงานนั่นแหละครับ คือสิ่งที่ไม่ชัดเจน เราไม่รู้ว่าระยะเวลาจะต้องเสร็จภายในกี่วันกี่เดือน งานแต่ละงวดมีอะไรบ้าง ความคืบหน้าเป็นยังไงแล้วเราจะบริหารยังไงต่อ เห็นไหมเห็นไหมเข้าใจยังเข้าใจยัง เพราะเราไม่มีความชัดเจนตั้งแต่แรก งานมันก็เลยไม่ได้คืบหน้าไปไหนมาไหน โครงสร้างบ้านชั้นเดียวสามห้องนอน ทำกี่วัน ใครรู้บ้างทำกี่วันทีมงานช่างประมาณห้าคนคนงานประมาณ หกเจ็ด คนเนี่ย เต็มที่ประมาณสิบสองไม่เกินสิบห้าคนเนี่ย แบบ footing ฐานแผ่ด้วยนะ ฐานรากแบบฐานแผ่ด้วยนะทำกี่วัน Enjoy Home เราไม่เกินสิบห้าวัน สิบสองถึงสิบสี่วันที่เขาทำกัน ตั้งแต่มัดเหล็กเลยนะวางแผนได้ดี ใครที่ฐานราก ตั้งแต่ตั้งแต่ตีผังจนถึงเสา หนึ่งเดือนยังไม่ไปไหนมาไหนเลย ต้องรีบกลับมาทบทวนแล้ว <laughs> ฉันผิดพลาดอะไรฉันมัวแต่ทำอะไรอยู่ฉันไม่ชัดเจนตรงไหน ทำไมหน้างานฉันไม่คืบหน้าเพราะเราไม่ชัดเจนตั้งแต่แรกข้อหนึ่ง ข้อสอง นะครับ เราจ้างแบบรายวัน เราไปเผลอจ้างแบบรายวันและเราก็คุมเองบริหารเองมานั่งเฝ้าหน้างานเองเฝ้าอิฐหินปูนทรายเอง ไปไปมาเราลืมไปว่าเราคือเจ้าของโครงการ ผมจ้างฝีมือไม่ได้หมายความว่าจ้างรายวันนะ ผมจ้างเฉพาะฝีมือเนี่ยไม่ใช่หมายความว่าจ้างรายวันนะ เราจ้างเฉพาะฝีมือหรือว่าค่าแรงอย่างเดียวก็จะมียอดแต่ละส่วนแต่ละส่วน ช่างผู้รับเหมาใหญ่หัวหน้าใหญ่เขาก็ไปจัดการทีมงานเขาเราก็มาติดตามความคืบหน้าของงานคุณภาพงานต่างๆแต่บางท่าน เข้าใจว่าการจ้างรายวันจะทำให้เราประหยัดกว่า เฮ้ยงานนี้เราคำนวณดูแล้วประมาณสิบห้าวันจบ หนึ่งอาทิตย์ก็จบแล้วเราทำไมจะต้องให้เขาเหมาตั้ง ห้าหมื่น เจ็ดหมื่น ด้วย รายวันรวมๆแล้วแค่ สองหมื่น เอง มีนะครับท่านเจ้าของโครงการมือใหม่ที่คิดอย่างนี้ และบางคนเป็นผู้รับเหมาเองด้วยซ้ำไป เป็นผู้รับเหมาเองแล้วก็ขยับมาสร้างบ้านขาย อยากที่จะเริ่มต้นเป็นเจ้าของโครงการแต่ใช่ว่าคุณจะควบคุมต้นทุนตรงนี้ได้ ภาพที่เรารับงานจากเขากับภาพที่เรามาบริหารงานของตัวเองโครงการของตัวเอง คนละแบบกัน เวลาที่เราบริหารจัดการภาพรวมทั้งหมด กับการที่เราถูกคนอื่นสั่งคนอื่นบอก คนอื่นบริหารเนี่ยมันเป็นคนละเรื่องกัน บอกเลยนี่คือความสนุกความท้าทาย ข้อที่สอง ดูให้ดีนะเรื่องนี้ มีท่านเจ้าของโครงการมือใหม่หลายๆท่านเผลอ และแล้วเราก็กลับกลายมาเป็น ผู้รับเหมาที่นั่งเฝ้างานซะเอง คุมงานซะเอง นั่งจดวันนี้มากี่คนขาดกี่คนทำงานกี่วันทำงานครึ่งวันมาทำ ค่าแรงเอง แต่ถ้าเราสนุกก็ไม่ว่ากันแล้วเราบริหารจัดการได้ก็ไม่ว่ากัน ส่วนใหญ่ที่เราทำเพราะ เรา หาทีมงานช่างผู้รับเหมาที่ดียังไม่ได้ เราก็เลยไป ยังไงล่ะไปรับคนงานดูแลคนงานที่พอจะคุยกันได้มาอยู่ภายใต้ การบริหารของเรา แต่เราซึ่งมือใหม่ด้วย มองงานก็ยังไม่ขาดด้วยคุมงานก็ยังไม่เป็น และเข้าใจว่าจะประหยัดเราก็เลย มาจ้างค่าแรงรายวันเอง บอกก็เลยนะไม่สนุกอย่างรุนแรง ไม่สนุกอย่างรุนแรง คุณจะไปไหนมาไหนไม่ได้ ที่หน้างานไม่คืบหน้าอีกส่วนหนึ่งที่เราเจอนะครับคือท่านเจ้าของโครงการมือใหม่เผลอไปจ้างค่าแรงรายวันมาแล้วคุมเอง ที่ผมบอกความสุดยอดของการสร้างบ้านขายอีกหนึ่งข้อ คือ เราไม่ต้องมีลูกน้องคนงาน พนักงานภายใต้การบังคับบัญชาภายใต้องค์กรของเราโดยตรง นี่คือความอิสระ ไปไหนเมื่อไหนก็ได้ช่างผู้รับเหมาที่รับงานจากเราคือผู้รับจ้าง ตามกฎหมายประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ นะครับไม่ได้ไปเกี่ยวกับกฎหมายแรงงานสวัสดิการอะไรตรงนั้น วิกนี้เขาทำได้เท่าไรเขาก็รับผลงานตามนั้น คนละแบบกันนะนี่คืออีกหนึ่งเรื่องที่ทำให้เรามีอิสระไปไหนมาไหนก็ได้แต่เมื่อไหร่ที่เราเผลอเอาคนงานรายวันมาอยู่ภายใต้การดูแลของเรา บอกไว้เลยคุณจะต้องมานั่งเฝ้าเขาแล้วถ้าใครเป็นเจ้าของโครงการมือใหม่ที่แบบจับจดไม่ตัดสินใจสักทีไม่ชัดเจนไม่กล้าสั่งไม่กล้าแคนเซิล ยิ่งเครียด บางครั้งเอาอกเอาใจกันมากจนเกินไป เผลอเอ้าเรามีลูกน้อง อ่าเรามีช่างมีทีมงานแล้ว ยี่สิบคน แป๊บเดียวยี่สิบคนแล้วมันจะไปเป็นวัฏจักรอะไรรู้ไหม จะเป็นวัฏจักรที่ว่าเฮ้ย เราก็สามารถที่จะรับงานได้นี่หว่ามีคนที่คิดอย่างนี้ด้วยนะ แต่ถ้าใครถนัดใครชอบไม่ว่ากัน มีท่านเจ้าของโครงการมือใหม่ที่เริ่มต้นจากหนึ่งหลังแรกแต่เผลอไปรับค่าแรงรายวันมาก็ดูบริหารจัดการกันไปสักพักช่างคนงานก็ชวนเพื่อนเข้ามาชวนญาติพี่น้องเข้ามาชวนลูกชวนหลานเข้ามาเผลอแป๊บเดียวเรามีคนใต้บังคับบัญชาของเรายี่สิบคน เจ้าของโครงการมือใหม่ ก็เข้าใจว่าเฮ้ย เรามีผู้ใต้บังคับบัญชาเรามีทีมงานเราแล้วที่มีความชำนาญหลายๆด้านแล้วมารวมกันแล้ว แล้วช่วงนี้เขาก็ว่างด้วยงานนี้ไม่มีแล้วเอาไงดีล่ะ เราก็รับงานได้นี่หว่าเราก็รับเหมาได้นี่หว่า <laughs> มีคนคิดอย่างนี้ด้วยนะแต่ผมเนี่ยชัดเจนกับตัวเองเลย ผม จะเป็นเจ้าของโครงการเท่านั้น ผมชัดเจนว่าผมจะประสบความสำเร็จมั่งคั่งร่ำรวยกับการสร้างบ้านขายเท่านั้นสร้างบ้านขายเป็นเจ้าของโครงการ ไม่ใช่รับเหมา ไม่ใช่มีคนงานเยอะๆมีช่างเยอะๆไม่ใช่ไม่เอา เป็นเจ้าของโครงการที่ไปไหนมาไหนก็ได้งานก็ยังคงคืบหน้ารันมีคุณภาพอยู่ จ่ายค่าตอบแทน นะครับตามฝีมือตามผลงานที่เขาทำ ตามคุณภาพต่างๆจบงวดงานชัดเจนงานแต่ละส่วนชัดเจน ทำไมหน้างานฉัน ไม่คืบหน้า ข้อสอง ผ่านไป นะครับทักทายคุณฮีโร่คุณขวัญชัยพี่สมเกียรติเป็นไงบ้างครับผมเที่ยงนี้ผมมาเที่ยวที่ Enjoy Home เฟสแปดหลังที่เจ็ดเป็นหลังท้ายสุดของเฟสนี้แล้วครับเย้ และมีลูกค้าเรียบร้อยแล้ว ขายดีมากๆขายดีสุดๆเพราะอะไรนี่คือสิ่งที่เราตั้งธงไว้กับตัวเองครับ สิ่งที่เราตั้งธงไว้กับตัวเอง ใครขายช้าขายไม่ได้เจอลูกค้าไม่ดีมีปัญหามีอะไรต่างๆเรื่องของเขาเรื่องของเราเราจะเอาแต่สิ่งดีๆ จัดไป ทำไมหน้างานฉันไม่คืบหน้า อ่าข้อที่สาม เพราะ เราไม่กล้า ปฏิเสธ เรื่องนี้เป็นปัญหาใหญ่ ของมือใหม่ที่ยังไม่มีประสบการณ์ มือใหม่ที่ยังไม่มีความชัดเจนยังไม่มีความเข้มแข็งมากพอ ปฏิเสธอะไรเอ้างานนี้มันล่วงเลยไปแล้วสามวันหนึ่งอาทิตย์ ก็ต้องมาคุยกันแล้วว่าจะเอาไงต่อต้องมีการปรับกันแล้ว ใช่ไหม ต้องมีการแคนเซิลงานกันแล้วยกเลิกงานกันแล้วผิดสัญญากันแล้ว รุนแรงมากขึ้นมากขึ้นมีการแจ้งความ หรือว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ค่าปงค่าปรับอะไรก็ว่ากันไป กระบวนการทุกสิ่งทุกอย่างมันคือการที่เราจะต้องกล้าปฏิเสธกล้าที่ตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างถ้ามันไม่ใช่มันไม่ work มันไม่โอเคแล้ว เชื่อไหมครับ มือใหม่บางคนบ้านห้าเดือนเพิ่งมุงหลังคา ถามว่าเอ้า ทำไมงานช้าจังอ่าเพราะว่าช่างรับงานหลายที่ นะครับ มีปัญหาหน้างานเคลียร์เอกสารช่วงฤดูฝนอะไรต่างๆนะแล้วแต่แล้วแต่ สิ่งที่เราจะหามาให้มันช้าได้ <laughs> นะ แต่คำถามคือแล้ว ทีมนี้ทีมใหม่หรือทีมเก่า ก็ทีมเดิมตั้งแต่แรกโอ้โห เห็นภาพอะไรไหมครับ เราเห็นภาพของการผ่อนปลนมากจนเกินไปเห็นภาพของความไม่กล้าหาญไม่เข้มไม่เข้มแข็งไม่แข็งแกร่งจากภายในไหมครับ มันเยอะเกิน มือใหม่ส่วนใหญ่จะไม่กล้ายกเลิกช่างไม่กล้าแคนเซิลช่างไม่กล้าสั่งช่างไม่กล้าบอกช่างไม่กล้าบอกอันนี้มันไม่ได้มันไม่ดี เพราะประสบการณ์เรายังน้อย อ่าบางครั้งเขาโน้มน้าวเราเขาอะไรล่ะ อ่าพูดจาชมเราหรือว่าหว่านล้อมเราอะไรก็แล้วแต่ เราก็ไม่กล้าแล้ว หน้างานก็ไม่ไปไหนมาไหนสักที คุณยอมให้เขาปฏิบัติอย่างนั้นกับคุณเอง จำคีย์ตรงนี้ได้ไหมเฮ้ยไม่เป็นไรหรอกหน้างานของเฮียคนนี้ เขารอได้ไม่เป็นไรหรอกหน้างานของเจ๊คนนี้ ชิวๆสบายๆมุงหลังคาอีกสักเดือนสองเดือนก็ได้ไม่เป็นไรหรอกเจ๊เขาไม่เห็นได้ว่าอะไรเลย เฮ้ยไม่เป็นไรหรอกหน้างานนี้เดี๋ยววิกนี้เดี๋ยวเราเบิกเพิ่มอีก ไม่เป็นไรแล้วเราก็บอกเขาว่าเดี๋ยวจะพาคนมา เดี๋ยวพอวิกหน้าเราพาคนมาลุมกันสักสามวันห้าวันแล้วก็เบิกเพิ่มแล้วเราค่อยขยับไปที่อื่นก็ได้ไม่เป็นไร เพราะหน้างานของเฮียของเจ๊เขา ทำอย่างนี้ได้ โอเคไหมครับเห็นไหมมันไม่คืบหน้ามันไม่ชัดเจน เราไม่กล้ามากพอทั้งๆที่เรารู้อยู่แล้ว อากาศ อบอ้าวพอสมควรวันนี้ นะครับ ช่วงบ่ายเรามีนัดหมายกับทีมงานอ่านิดหน่อยนะครับเที่ยงนี้ก็เลยแวะเวียนมาทักทายพูดคุยกัน วันนี้ช่างเราไปโฟกัสงานฉาบที่ เฟสหนึ่งนากลางอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมา มีเพียงแค่แปดหลังงานรันไปแล้วสี่หลัง เริ่มที่จะฉาบแล้วนะครับเดี๋ยวก็งานรั้วกำแพงมา ฝ้ามาสีรองพื้นมาปูกระเบื้องเผลอแป๊บเดียวจะทันเฟสแปดแล้ว เห็นความเร็วที่แตกต่างกันไหม เป้าหมายจำได้ไหมเป้าหมายเราจะเริ่มโอนหลังที่หนึ่งก่อนสิบห้าพยหกหกนี้แล้วก็รันการโอนไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ โอ้โหมันตรงคอนเซปต์ของมือใหม่ทุนน้อย อย่างพวกเราโฟกัสที่ความเร็วสนุกกว่ากันเยอะ สวัสดีครับคุณสิทธิพันธ์ หาคุณพงษ์ทักทายครับผมพักเที่ยงทักทายกัน ระหว่างเสาเข็มต่อกับเสาเข็มเจาะอ๋อเสาเข็มเจาะราคาจะแพงกว่า เสาเข็มเจาะเนี่ยเขาจะทำในพื้นที่ที่มีอาคาร ใกล้ใกล้เคียงกันมีสิ่ง ปลูกสร้างละแวกเดียวกันใกล้เคียงกันที่จะมีผลกระทบกับโครงสร้างโรงเรือนในพื้นที่ใกล้เคียงก็จะเป็นลักษณะของเสาเข็มเจาะ นะครับ เสาเข็มเจาะจะแพงกว่าแบบตอก นะฮะลอง เปรียบเทียบราคาดูแล้วก็ดูว่าแบบไหนมันเหมาะสมมันจำเป็นขนาดไหนยังไงที่จะต้องใช้ขนาดนั้น ลองปรึกษาทีมงานดูนะครับผม แต่ของเราส่วนใหญ่ที่เราสร้างคือใช้ โครงสร้างฐานรากแบบฐานแผ่ ตอกเสาเข็มแล้วก็มีที่พิมายแล้วก็ตอกเสาเข็มเหมือนกันแล้วแต่พื้นที่ถ้าเป็นภาคกลางส่วนใหญ่ก็จะตอกเสาเข็ม นะครับแต่ถ้าเป็นภาคอีสานในพื้นที่ที่เป็น สระน้ำเดิมบ่อน้ำเป็นที่นาที่ลุ่มที่น้ำท่วมขังพอสมควรแล้วมีการถมแล้วจะพัฒนาทันทีต่อเนื่องเนี่ย เขาถึงจะตอกเข็ม แล้วแต่แต่ถ้าให้ตรงจุดเลยคือจะต้องมีการตรวจสอบชั้นใต้ดิน โดยทีมงานที่มีความชำนาญเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆโอเค หน้างานของทีมงานเราเป็นยังไงบ้างครับของ Enjoy Home เราคืบหน้าอย่างสวยงาม เพราะเรามีทีมงานช่างประจำเราจ้างเฉพาะฝีมืออย่างเดียวที่มีสัดส่วนต้นทุนค่าแรงต่างๆแต่ละส่วนชัดเจน วิกนี้ได้งานนี้กี่เปอร์เซ็นต์เอาไปเท่านี้ วิกนี้ได้งานนี้เท่าไหร่เอาไปเท่านี้ แต่ถ้าเราไม่มีความชัดเจนแล้วเราเผลอไปจ้างโดยที่เราไม่สามารถบริหารจัดการได้แล้วเราไม่กล้าที่จะยกเลิกไม่กล้าที่ปฏิเสธบอกไว้เลยงานไม่ไปไหนมาไหนอย่างแน่นอน บ้านหนึ่งหลังสามห้องนอนสองน้ำพื้นที่ใช้สอยนะครับหนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสามสิบห้าตารางเมตรรวมโรงจอดรถด้วยนะรวมงานรั้วด้วย พอถึงจุดหนึ่งถ้าเราสร้างมาแล้วสักห้าหลังนะเกินห้าหลังขึ้นไปแล้ว ไม่สมควรจะเกินสามเดือนแล้วนะครับ แต่ถ้ามือใหม่เริ่มต้นห้าเดือนหกเดือนเจ็ดเดือนไม่ว่ากันเพราะเรายังบริหารงานไม่อาจจะยังไม่ชำนาญยังไม่รู้ขั้นตอนที่ชัดเจนยังไม่มีทีมงานช่างผู้รับเหมาที่ดี ยังไม่รู้ว่าจุดไหนที่จะมาทดแทนกันได้มายืดหยุ่นกันได้ข้ามขั้นนั้นอาจจะยังไม่รู้ตรงนั้นไม่เป็นไร แต่ถ้าห้าหลังขึ้นไปแล้ว มันสมควรจะอยู่ในเกณฑ์สามเดือน Enjoy Home ของเราสามเดือนต้องเสร็จเดือนที่ ประมาณเดือนเข้าเดือนที่สามเนี่ยเริ่มทยอยยื่นกู้ภายในเดือนที่สี่ต้องได้โอน ตามคอนเซ็ปต์ ลองไปทบทวนดูนะถ้าดูแล้วเฮ้ยของเรามาเดือนที่ห้าแล้ว ฉาบยังไม่เสร็จเลยเอาไงดีเอาข้อสามไปใช้ดีไหม <laughs> เอาข้อสามไปใช้ ทุกคน จะปฏิบัติกับเราอย่างที่เรายอมให้เขาปฏิบัติ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมอย่าปล่อยมือจากความฝันของตัวเองการสร้างบ้านขายเริ่มจาก หนึ่งหลังก็ได้ผมโค้ชเดี่ยว ขอบคุณครับ บ๊ายบาย